มหาดไทยได้มีนโยบายขับเคลื่อนธนาคารขยะนะครับ โดยมุ่งเป้าเพื่อให้ประชาชนได้มีการคัดแยกขยะรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ซึ่งตามหลัก 3R ก็คือ ใช้ซ้ำใช้น้อยและนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนเข้ามีส่วนร่วมกับภาครัฐ ในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ ซึ่งจะส่งเสริมให้มีการออมนะครับ หรือการหมุนเวียน รายได้ในชุมชนหมู่บ้านนะครับ โดยอำเภอหนองแคเนี่ยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด 19 แห่ง ก็ได้ดำเนินการธนาคารขยะนะครับ ในทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับ และ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองนากอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนั้น เราได้พัฒนาเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบนะครับ ในการคัดแยกขยะ และทำกิจกรรมธนาคารขยะนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยได้ นำไปใช้ประโยชน์และ ไปเป็นแนวทางในการ ต่อยอดต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมนายวสันต์ดลนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาก วันนี้เราจะมาพูดถึงการบริหารจัดการกองทุนธนาคารคัดแยกขยะของตำบลหนองนากของเรานะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนากนั้น ได้มีการจัดตั้งกองทุนธนาคารคัดแยกขยะขึ้น เมื่อวันที่ 29 มีนา 2562 นะครับ มีการบริหารจัดการโดยเน้นการมีส่วนร่วมกับประชาชนกับชุมชน โดยการร่วมมือจากคณะผู้บริหาร ผู้นำชุมชนและประชาชน เราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการบริหารงาน และการกำหนดข้อบังคับต่างๆ เพื่อใช้ในการดำเนินงาน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนให้มากที่สุดครับ และสำหรับกลไกในการขับเคลื่อนธนาคารคัดแยกขยะนั้น เรามีการจัดให้ประชาชนซื้อขายขยะกันทุกวันที่ 6 ของทุกเดือน โดยเริ่มดำเนินการจากหมู่บ้านต้นแบบ ซึ่งก็คือหมู่ที่ 8 ขณะนั้นมีสมาชิกจำนวน 40 ราย และมีการขยายผลให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับธนาคารกองทุนคัดแยกขยะของเรา โดยเปิดรับสมัครสมาชิกจากทุกหมู่บ้านจนถึงปัจจุบัน มีประชาชนเข้าร่วมสมาชิกกองทุนขยะทั้งหมด 657 ราย ประชาชนที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของกองทุนธนาคารคัดแยกขยะ สามารถได้รับสิทธิสวัสดิการและฌาปนกิจสงเคราะห์จากที่สมัครเป็นสมาชิกครบ 6 เดือน และมียอดเงินฝากจากการจำหน่ายขยะครบ 300 บาท ซึ่งจนถึงปัจจุบันมีการจ่ายเงินสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับสมาชิกที่เสียชีวิตแล้วจำนวน 28 ราย ทั้งนี้นอกจากสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ประชาชนจะได้รับนั้น ยังก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทำให้ประชาชนมีเงินออม โดยการจำหน่ายขยะเข้ากองทุน และรู้จักวิธีการคัดแยกขยะ ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียก ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล หรือขยะอันตราย ได้อย่างถูกวิธี ส่งเสริมให้เกิดการรีไซเคิลขยะและการนำกลับมาใช้ใหม่ และสามารถต่อยอดให้เกิดเป็นนวัตกรรมจากการรีไซเคิลขยะเช่น การทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก กระถางต้นไม้พรมเช็ดเท้า กระเป๋า และสิ่งประดิษฐ์สำหรับตกแต่งบ้านได้ เช่น ม่านน้ำตกหนองนาคธาราของเราตามที่ท่านได้เห็นนี้นะครับ และที่สำคัญยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บและการกำจัดขยะ สามารถลดค่าใช้จ่ายการจ้างคนในการจัดเก็บขยะได้ ลดปริมาณขยะที่ต้องฝังกลบ ซึ่งทำให้เกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานบริหารจัดการกองทุนธนาคารคัดแยกขยะของเรานั้น ส่วนมากจะพบว่าประชาชนบางส่วนที่มีความประสงค์จะสมัครเป็นสมาชิกนั้น มีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตตำบลหนองนาค แต่เจ้าตัวไม่ได้พักอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองนาคทำให้ไม่สามารถดำเนินการคัดแยกและจำหน่ายขยะได้ หรือมีประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในเขตตำบลหนองนาค แต่ทะเบียนบ้านอยู่ที่อื่นทำให้ตามระเบียบข้อบังคับไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ ซึ่งต้องดำเนินการแก้ไขข้อบังคับกองทุนให้สามารถรองรับได้ต่อไป ในส่วนของการดำเนินงานการบริหารจัดการกองทุนธนาคารคัดแยกขยะ ให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชนและประชาชน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามวัตถุประสงค์ของกองทุนธนาคารคัดแยกขยะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนาคจะดำเนินการรณรงค์ให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมเป็นสมาชิกของกองทุนธนาคารคัดแยกขยะ ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน เราจะมีการจัดประชุมเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับคณะทำงาน ประชาชนและชุมชน และประชาสัมพันธ์ กิจกรรมสวัสดิการต่างๆ ให้กับประชาชนได้รับทราบผ่านทางเว็บไซต์และ Facebook ของหน่วยงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการรับรู้และมีส่วนร่วมจากประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับ เรามาช่วยกันเพื่อหนองนาคบ้านเรานะครับ ขอบคุณครับ